พ้อกันยามเช้าพี่น้องว่าสิพาน้องเนยไปตลาด รอเบิ่งว่าฝนจะหยุดตกบ่หรือจั่งใด สิได้ไปตลาดอยู่บ่มื้อนี้
เปิดภาพมาก็อยู่ตลาดบ้านนาห้วยปังพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ฝนใกล้สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนเช้าๆน่ะตกอยู่ ตกบ่แฮง
สบายดีป่าลุง
มากับน้องเนยมื้อนี้ เสียงก็อยากเป็นหวัดเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดนำกันเบิดครอบครัว มีหยังขายแหน่มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
น้ำคือมาแต่เช้าแท้ อืม ลบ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  เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
ผักหอมก่อน หาเบิ่งผักหอม ป้าคนอย่างหลายอยู่เด้อมื้อนี้ เนาะ <laughs> ผู้มีเท้า
มา มากำสิบบาท
มาจากมาแหววผักหอม อืมคนหลายเลย เอาเนยไม่พอยได้สิเนยไผจะซื้อไม่พอยแท้ ป้าไปเบิ่ง มาพ้อกันนะมื้อนี้ เนย สิเมื่อแล้ว
เมื่อนะมาบ่ทันแล้วล่ะเบิด
เบิดแล้วบ่อิหยังกะ
ไก่ก็เบิด ปีกไก่ก็เบิด
เบิดเลยเนาะ ใส่เนยเขาขายไม่พออยู่ทางใด ไปเบิ่งต้นข้าวเปียกนะบ่ บ่ได้หยังซะบ่ ไม่ใช่เขาซื้อนะใช้เนยแม่พลอยน่ะเนาะ
เอายังซอยเนาะน้ำก็ได้เด้อน้ำทงกว่าสิบบาท เอาไปซีมึงแสบได้ หวานได้บ่ซอยบ่ คือบ่เห็นเจ้าแต่เฮิงว่ะ
มาอยู่ครับบ่ได้มาฮอดที่
บ่ อืม
เอาถุงหนึ่ง
เอาทงหนึ่งเนาะน้ำได้บ่ซอยบ่ เส้นข้าวเปียกก็ได้เด้อ
เปียกได้ใส่
เส้นข้าวเปียกวะ
อ๋อ
ข้าวเปียกเราไม่ได้ต้มประมาณยามเกี่ยวข้าวแหละ สี่ร้อยแปดสิบบาทได้เด้อเอายังซอยเนาะใส่หมูอ่อนก็ได้เด้อ
เออ ราคาเล่สุด
แม่นบ่
จะส่งให้พ่อดาวก่อน
เออโตละ
เอาสีได้เลย สามตัวร้อย
แปดสิบบาท
เอาเอาเลย บ่มีส่งค่าเครื่องใส่เวลาก็เลยซื้อให้
เอาส่งโซ่ละร้อยห้าสิบ มันขึ้นราคา
บ่อยากนุ่งก็แล้วแต่
มาแถวมันบ่ได้มันต้องขึ้นเนาะ มันบ่ได้ เป็นคะแนนส่งโซ่ละร้อยห้าสิบเราได้
อันนี้ก็ร่วมก็ได้บ่พ่อค่ะ
เออเซิร์นกันได้หมดอยู่นั่นน่ะทุก
เออ ราคาทุกโตเลือกแล้ว
ซื้อให้แม่ย่านำตัวหนึ่งเนาะเลย เอาตัวได้แน่ให้แม่ย่า สีฟ้านี่บ่ ให้ของพ่อดาวสองตัวจ้ะ หนึ่ง กับสอง สาม
จัง
จังว่า
ราคาเต็มราคาเต็ม
เดี๋ยว ประพัดน่ะเบิดแล้วคิดว่า พริกถ้วยเท่าไดพริกเนี่ย
ถ้วยเศร้าบาท
เอา ถ้วยหนึ่ง ลูกเจ้าบ่น่ะ
บ่
เออ
ลูกข่อยบ่ได้น้อย
เป็นตาแพงแท้
ได้
ไม่พลอยเบิดแล้วเนย อ้าวบ่ทันซ้ำไม่พลอยไหนนี่ พัดเบิดเอาลูกศิษย์เนาะเนย เอาเลือกเอา
สิบนะ
เลย เอาใหม่แน่
เอาแบบนี้ นี่เอาไปยาลูก ไหนล่ะ สีแดง
อืม เอายังอีกสียังอีก เลือกข้อมูน้ำ
นี่
เออ เอาสีแดงอีก เออ ลูกชิ้นหมูอีกจักเศร้าบาทเนี่ย น่ะก็เศร้าเลยเนาะเอาลูกชิ้นหมูอีกเศร้า พอดีสี่สิบ อะไรเออจ่ายนั่นไปซื้อผักหอมป้อมกันเด้อ ให้เราแยกน้ำจิ้มมาให้เด้อ เออ เอาใส่ กำอะไรนะ
กำสิบบาท
ผักหอมป้อม
เหลือมัดเดียว
บ่งามปานใด
ผักเสริมบ่เอาบ่
ผักเสริมมัดกำเท่าใด
สิบบาท เอาอันหนึ่งบ่
เอาหมักแตงน้ำถุงหนึ่ง
อืม
พอดี
กะหล่ำหัวสิบบาทบ่เอาบ่
บ่เท่าใด
ห้าสิบ
จักบาทอันนึง ฮะ โอ้เงินสิบบาทบ่มาสิเอาไปปลูกลองเบิ่งตามเพิ่นนะ
มาแต่ปากช่องจังสิแว่เด้อ
ถ้าใจบ่อยากได้หลายมันยังปลูกยังกับยังงัวงัวละมากเลยเนาะเบิ่งสิซื้อก่อนซื้อไปปลูกไว้ก่อนเจ้า ของแท้บ่จังมาบัดนี้
อืมไปเนยปะอย่าฝนตก มักแตงมา
ได้แต่บ่ทนนะบ่
ไข่หน่วยห้าบาทสามหน่วยเก้าบาทสี่หน่วยเก้าบาท
ทอนเจ็ดสิบห้าขอบใจเด้อ
ว่าพี่จะได้นี่
บ่มีข้าวผัดบ่
มีเก้าบาท อันนี้สักห้าบาทอันนี้เก้าห้าอันนี้ห้าบาทไข่ดาว
อืมเอาข้าวผัดบ่หนึ่งหรือสิเอาจั่งใด
เอาน้ำเศร้าบาทก็ได้
เอาข้าวผัดน่ะกล่องหนึ่ง
ข้าวผัดกล่องหนึ่งเนาะ ข้าวผัดหมูเนาะ
อ่ะดึงเอาโลด ยี่สิบบาท ฝนสิมาแล้วเด้อถาเอาเด้อแม่นำไปถามแม่พลอยกันเด้อ
ขั้นขั้นอยากเว่าที่เอ็ดก็อยากให้พ่อตัวนี้เพราะว่าจังไดมันก็ เขาเอิ้นว่าหยัง มัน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 รวมลงได้เขาหยิบขึ้นนั่นนี่ได้ แต่ถ้าอันตัวนี้บ่พอเลยมันหาหยังบ่ได้มัน
อ่าโถ่เนยไปไปไป
เอานี่เอา
ฝนสิมาแล้วไปเติมน้ำมันก่อน นี่แหละหาดใกล้ๆนี่แหละน้ำมันก็สิเบิด ซื้อมาพอแล้วก็เมื่อเฮา ไปเลยใคร ใส่กระตาก็ได้ อย่าเผามาเด้ออย่าเผามาเด้อฝนเอ้ย จกเอา
โอ้ยจะขึ้นไปยังได้กินเด้
ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อ